สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ อโมริมพร้อมช่วยผีประหยัดงบซื้อนักเตะ โดยข่าวนี้ครับ รูเบน อโมริมพร้อมลดภาระค่าใช้จ่ายในตลาดนักเตะ โดยรายงานจากเทเลกราฟนะครับ เผยว่านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ใช้เงินเกินมือ ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูนะครับอัดงบสนับสนุนกุนซือตนเองด้วยการทุ่มเงินเสริมทีมอย่างมหาศาลกันนั้นนะครับสโมสรดังอังกฤษนะครับไม่สามารถไล่ตามบรรดาทีมหัวตารางและยกระดับการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกได้อย่างที่ปรารถนาครับล่าสุดสื่อเทเลกราฟนะครับรายงานมาว่าอโมริมเทรนเนอร์ใหม่ของปีศาจแดงพร้อมช่วยสโมสรลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงตลาดซื้อขายและดำเนินการตามแนวทางที่ช่วยงบการเงินของสโมสรมากขึ้นสื่ออังกฤษระบุว่ากุนซือชาวโปรตุเกสเตรียมศึกษานักเตะทีมชุดใหญ่ของตนเองและพร้อมดำเนินการพูดคุยเพื่อปรับทัศนคติรวมถึงพยายามดึงความสามารถที่หายไปให้กลับมาเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้งนอกจากนั้นครับอโมริมครับยังเตรียมสอดส่องผู้เล่นจากทีมเยาวชนและพร้อมให้โอกาสหากเห็นว่าคนคนนั้นมีแววหรือฝีเท้าที่ดีโดยวันจันทร์ที่ผ่านมากัดวิลคูคันกีวัยสิบหกปีได้โอกาสลงซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่โดยทางด้านฝ่ายบริหารสโมสรนะครับหวังให้อโมริมดำเนินการในทิศทางดังกล่าวเช่นกันเพราะที่ผ่านมาสโมสรต้องขาดทุนจากการเสริมทีมเพราะผลลัพธ์ออกมาไม่เป็นดังหวังโดยล่าสุดเอริกเทนฮากจึงจะทะลุเงินเสริมทัพให้กว่าหกร้อยล้านปอนด์ครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยมาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลดูบอลสดดูบอลฟรีตามกันมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ